シールサーティーンデシジョンスタート。
少年、メルヴィン・ガレス、ランスロット、ギャラハッ
これは世界を救う戦いである。
アーサー。
エクスカリバー。
สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ช่อง VajraMjolnir Channel จะมารีวิวหนังสือ ตำนานกษัตริย์อาเธอร์กับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้แนะนำหนังสือเกี่ยวกับตำนานกษัตริย์อาเธอร์ไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับ แต่เล่มนั้นน่ะ เป็นเล่มที่ค่อนข้างที่จะออกไปทางนิทานซะส่วนใหญ่นะฮะแต่เล่มที่จะมารีวิวในวันนี้นะฮะ มีการวิเคราะห์ มีการ อ้างอิงข้อมูลเกี่ยวกับ ว่า มีจริงไหม หรือว่าไม่มีจริง หรือว่าตัวละครตัวนี้อัศวินท่านนี้มาจากตำนานหรือว่านิทาน เรื่องอะไรก่อนที่จะมาเป็นตำนานกษัตริย์อาเธอร์นะครับ นี่นะฮะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นของสำนักพิมพ์แพรธรรมนะครับ ฉบับที่ผม มีอยู่นี่ก็คือเป็นฉบับพิมพ์ครั้งที่สองนะครับ อ่า ผู้เรียบเรียงก็คือคุณดานุภาชัยพรธรรมนะครับ นี่เล่มแบบนี้นะฮะ ก็จะมีเกี่ยวกับ อ่า อ้างอิงถึงตัวบุคคลที่มีอยู่จริงนะครับ ว่า คนคนนี้เป็นคนแต่ง คนคนนี้นะ เป็นคนเสริมตรงนี้อีกทีนึง ชาวเผ่านู้น อ่าเล่าไว้แบบนี้ชาวเผ่านี้ว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ค่อนข้างที่จะ อ่ามีความเป็นวิชาการอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถ้าเกิดอ่าใครชอบ แบบนิทานล้วนๆก็คือแนะนำ Tales from King Arthur ครับ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ อัศวินโต๊ะกลมคนนั้นๆนะฮะ อย่างเช่นตำนานของเซอร์ลันสล็อตเนี่ย เขาก็จะบอกว่าตำนานพื้นเมืองเขาอะ จริงๆแล้วมันเป็นประมาณไหน เริ่มต้นมาจากตรงที่ใดนะครับ นี่นะครับ คือส่วนของทาง Tales from King Arthur นะฮะเขาจะเล่าไปในเส้นทางที่ค่อนข้างตรงนะฮะ แต่ว่าสำหรับเล่มนี้นะครับ เขาจะเล่าไปในเชิงที่แบบว่า ตัดมาตรงนี้ทีตรงนี้ทีนะฮะ เพราะว่าในสารบัญเนี่ยเราจะเห็นกันว่า นี่นะฮะ มีอารัมภบทกษัตริย์อาเธอร์กับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมนะฮะ เรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ แล้วบทต่อมา ก็จะเป็นเรื่องราวของอูเทอร์กับราชินีอีแกรนนะฮะ นี่นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์ก็จะเป็น ก็จะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบสงครามที่สู้กับมอร์เดรสเลยนะครับ แต่ว่าพอ พอขึ้นบทกษัตริย์อูเทอร์กับราชินีอีเกรนนะครับ ตัวหนังสือเล่มนี้ก็จะเริ่มเท้าความเกี่ยวกับเรื่องของ การความเป็นมาของกษัตริย์อูเทอร์กับราชินีอีเกรนนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พอจบบทกษัตริย์อูเทอร์กับราชินีอีเกรนแล้วก็จะขึ้นเป็นเรื่องราวบทของ ราชินีเกรเนเวียนะครับ ก็จะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับเกรเนเวียว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้นเกิดกับนางบ้างนะครับ แล้วก็เป็นเมอร์ลินนะฮะว่ามีบทบาทอะไรสำคัญอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นเซอร์แลนสล็อตนะฮะ เซอร์กาเวน กาลาฮัต เพอร์ซิวาล เซอร์ทิสตันเนี่ยนะฮะ แล้วก็รวมถึงมอร์แกนเลอเฟย์ด้วยนะครับ ก็คือว่าจะเล่าไป อ่า ไม่ได้เป็นเส้นทางตรงนะคะ ก็คือจะเล่าไปโฟกัสเกี่ยวกับอัศวินที่อยู่ใน อ่าบทของนั้นๆนะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ตรงที่ว่า เราก็จะ อ่าอาจจะมีพื้นฐานจากบทที่แล้วมานะทำให้รู้สึกว่าพอเริ่มบทใหม่เนี่ย เราก็จะไม่ค่อยงงเท่าไหร่นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเอาบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าได้มาจากกองดองที่ตัวเองดองไว้เมื่อนานมาแล้วนะฮะ มันอยู่ในกองที่แบบเอ่อ หนังสือเป็นชั้นๆเลยแล้วผมลองไป เอ่อผจญภัยหามาดูนะครับ ก็เลย ได้มานะฮะ จำไม่ได้แล้วนะครับว่าซื้อจาก งานหนังสือหรือว่าซื้อจาก ซี เอ็ด หรือ ไอ อิน อะไรอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือว่าไปเจอจากกองดองนั่นเองนะครับ เอ่อผมลองไปดูแถว Shopee กับ Lazada นะครับ ก็ไม่เจอหนังสือเล่มนี้นะฮะ แล้วก็ลองเอา เอ่อหน้าปกเนี่ยไป search หาใน Google นะฮะ ก็คือก็จะมีทาง นายอินนะฮะ แต่ว่าทางนายอินเนี่ยจะ บอกว่าสินค้าหมดนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าของ เรียบอ่าตามหนังสือเล่มนี้เวอร์ชั่นของการเรียบเรียงโดยคุณดานุภาชัย พรธรรมนะฮะ แต่เป็นเวอร์ชั่นปกอื่นๆนะครับ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบกำลังกษัตริย์อาเธอร์จริงๆนะฮะ ก็จะ ก็ควรที่จะหามาเก็บไว้เหมือนกันนะ อย่างคนที่ชอบเล่นเกม Fate Grand Order อย่างเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่า ใน อัศวินทุกทุกคนที่อยู่ใน Fate Grand Order นะฮะ หมายถึงอัศวินโต๊ะกลมที่อยู่ในเกม Fate Grand Order นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องเล่าที่อยู่ใน สารบัญเล่มนี้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย อาเธอร์ เมอร์ลิน แลนสล็อต มอร์แกน กาเวน กาลาฮัต เพอร์ซิวาล ทิสทันนะฮะ ก็จะมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เราก็จะเข้าใจได้อีกนะครับว่า ตัวละครเหล่านี้จากเกม Fate Grand Order เนี่ย พวกเขามีที่ไปที่มายังไงตามประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับ เอ่อเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่บอกว่ามอร์เดรดเป็นหลานของกษัตริย์อาเธอร์นะครับ ไม่ใช่ลูก แบบในตำนานของเฟกนะฮะ แต่ก็จะมี เอ่ออยู่บรรทัดหนึ่งนะฮะ ที่ บอกเกี่ยวกับว่ามีคนคนหนึ่ง แต่ง เรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์อาเธอร์ว่ามอร์เดรดอ่ะ เป็นลูกชายของกษัตริย์อาเธอร์นะฮะ ซึ่งไม่ใช่ คุณคินาโกะนาสุหรือว่าไทมูแน่นอนนะฮะแต่จะเป็นใครก็ต้องไปอ่านเองนะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้ก็คือก็จะบอกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่กษัตริย์อาเธอร์ มีลูกก็คือมอร์เดรดนะครับ มีลูกกับมอร์แกนเองเลยนะฮะ ซึ่งเป็น พี่พี่สาวต่าง บิดากันนะฮะ แต่แต่ของเฟกนี่รู้สึกว่ามอร์แกนกับอาเธอร์นี่ จะเป็นพี่น้องกัน ที่เกิดจากกษัตริย์อูเทอร์กับราชินีอีเกรนนะครับ ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ ในหนังสือเล่มนี้จะเป็นพ่อคนละคนกันนะครับ ระหว่างมอร์แกนกับอาเธอร์นะฮะ จะเป็นยังไงก็ลองไป หาซื้อ แล้วก็มา อ่าอ่านกันได้นะครับ นี่นะฮะ คืออ่านไปอ่านมานะครับ อย่างเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเซอร์ลันสล็อตอย่างเงี้ย อ่า คือผมได้อ่านในหนังสือ Tales from King Arthur ไปแล้วนะฮะ แล้วมาอ่านในเวอร์ชันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีก็ก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันพอสมควรนะฮะแล้วแต่เวอร์แต่ละเวอร์ชันคือจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่โครงหลักก็คล้ายๆกันหมดนะฮะ ในเล่มนี้ไม่มีการพูดถึงการที่มอร์แกนขโมยฝักดาบ Excalibur ไปจากกษัตริย์อาเธอร์นะครับ แต่ก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันนะฮะ ว่ามอร์แกนพยายามที่จะ เอาดาบ Excalibur นะครับ มาจากกษัตริย์อาเธอร์นะฮะ คือคนที่ตามเฟกนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะ อ่าเฟกซีรีส์เนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะต่างจาก อ่า ตำนานจริงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า เขาโครงเรื่องอ่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ด้วยแล้วนะคะ ยิ่งมีความที่ คืออย่างที่บอกนะคะ ว่าตำนานแต่ละตำนานแม้ว่าจะเป็นมาจากประเทศเดียวกันเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันเป็นคนละภูมิภาคอย่างเงี้ย มันก็จะ มีเรื่องราวที่ต่างกันออกไปนะครับ หนังสือกษัตริย์อาเธอร์ ตำนานกษัตริย์อาเธอร์ก็เหมือนกันนะฮะ ก็จะมีอีกตำนานหนึ่งนะครับ แต่ว่าตำนานความรักระหว่าง เซอร์แลนสล็อตกับ ราชินีกรินเวีย แล้วก็กษัตริย์อาเธอร์นะฮะ ก็ยังเป็นเรื่องที่มีอยู่ทุกเวอร์ชั่นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่ ราชินีควีนิเวียโดน สั่งประหารแต่ว่า ลานสล็อตมาช่วยทำให้ ลงมือพลาดพลั้งเป็นเป็นคนฆ่ากาเรตไปนะฮะทำให้กาเวน รู้สึก โกรธแค้นเนอร์เซอร์แลนสล็อตนะฮะ ในหนังสือเล่มนี้ก็มีบอกนะครับใน Tales from King Arthur ก็มีนะฮะแม้แต่ใน Fate Series ก็มีนะฮะว่าอ่าแลนสล็อตเนี่ยเป็นคนที่สังหารกาเลตนะฮะ ถึงแม้ว่ากาเลตเนี่ยจะเป็นคนที่รักแล้วก็ศรัทธาในตัวแลนสล็อตเป็นอย่างมากนะครับอืม ก็จะมีอยู่ทุกเวอร์ชั่นเลยนะครับว่าแลนสล็อตเนี่ยสังหาร กาเลตนะฮะ มีทุกเวอร์ชันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคืออันนี้ก็คือต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นนิทานนะ อาจจะมี มันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับเพราะว่า มันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ ใครจะแต่งก็แต่งไปนะฮะ ใครชอบอันไหนก็เลือกเสพอันนั้นนะฮะตามสบายตาม ความสะดวกเลยแล้วกันเนาะ นะครับ อ่านะฮะ วันหลังถ้าเกิดผมเจอหนังสือเกี่ยวกับกษัตริย์อาร์เธอร์อีกก็อาจจะมาอ่านแล้วก็มารีวิวให้ฟังแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้แหละนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานกษัตริย์อาร์เธอร์นะครับ ถ้าเกิด สรุปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดใครชอบเกี่ยวกับแนวนิทานที่สามารถอ่านให้เด็กฟังได้ก็แนะนำให้ไป อ่าน Tales from King Arthur นะฮะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะรู้เกี่ยว แบบที่มีบทวิเคราะห์แล้วก็ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ด้วยนะฮะก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับตำนานกษัตริย์อาร์เธอร์และอัศวินโต๊ะ กับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมนะฮะของสำนักพิมพ์แพรธรรมนะฮะ น่าจะหายากหน่อยลองถามสำนักพิมพ์เอาเองเลยน่าจะดีกว่านะครับ เอาล่ะโอเค ก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมบิ๊กบอสแห่งช่อง VajraMjolnir Channel ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนและขอสุขสันต์วันปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์กันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปและก็ช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ